ไลฟ์แล้วใช่ไหม มีคนดูกี่คนเอ่ยตอนนี้ หนึ่งคนครับ สวัสดีแฟน YouTube Mim Channel นะ อันนี้เป็นผ้าปิดจมูก charcoal สีดำ น่าจะซื้อมาตุนไว้ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นเมื่อ ปลายปี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กว่าจะหาซื้อได้ ก็ตอนนั้นจะเดินทางกลับอยู่แล้ว ก็เลยมีเอามาใช้ที่ไทย เวลาสักสมมุติว่าถุงมือเราจับเปื้อน เราก็จะไม่เอามาจับอย่างเงี้ย วิธีจับ เราควรจะทำประมาณนี้ครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะ ลงสีขาวให้ดูนะครับ ระวังไมค์ อันนี้เป็น ส่วนลูกตาที่ผมจะใช้สีขาว cover ช่วงนี้นะครับ ก่อน ส่วนอันนี้เป็นที่ผมทำไปแล้ว ที่ลงสีขาวไปแล้ว ถ้าดูจากคลิปเก่าก็น่าจะพอจำได้ ที่หลายๆคอมเมนต์บอกว่าด้านขวาดูไม่รู้เรื่อง อันนี้เดี๋ยวยกขึ้นนิดนึงฮะ เป็นมุมกว้าง มุมกว้างตรงนี้ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวปีศาจนะครับ ที่ตอนแรกดูยังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ตอนนี้เริ่มรู้เรื่องแล้ว ส่วนนี้ผมลงสีขาวไปแล้ว นี้ลงสีขาวไปแล้ว อันนี้คือที่ยังไม่ได้ลงสีขาว ก็เว้นสเปซไว้ แล้วก็ เทคนิคการลงสีขาวนะฮะ ที่ผมจะแนะนำก็คือ เราไม่ได้คาดหวังให้สีขาวมันออกมาขาว แต่เราจะทำให้ภาพมันเคลียร์และเนียนมากขึ้น ให้เรามองว่า อ่า มันคือการทำให้ภาพให้ให้รอยเก่าอะหายไป ไม่ใช่เรามองว่าให้มันเป็นสีขาว หลายคนที่เข้าใจผิดว่าการลงสีขาวคือทำให้มันต้องขาวจั๊วเลยอะ ทำให้ย้ำมากเกินไปจนเกิดเป็นแผลได้ โอเคครับ ทีนี้เรากลับมาดูตรงนี้ จุดนี้คือจุดที่ผมลงสีดำไปแล้วนะ แล้วก็อันเนี้ยเว้นสเปซไว้ ยังไม่ได้ลงสีขาว มันก็จะดูคลุมเครือใช่ไหมฮะ แล้วผมจะเอาสีขาวลงไป เวลาลงสีขาวควรใช้เข็มที่ แมกนัมที่ไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป ควรจะเหมาะกับพื้นที่ ยิ่งแมกนัมหน้ากว้างมันจะมีแรงกระแทกที่ค่อนข้างเยอะ ทำให้สีขาวลงไปค่อนข้างยาก โอเคฮะ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ก็จะเริ่มดูชัดขึ้นในมุมนี้ เราลงไปปกติครับ หวังว่าจะให้ตรงนี้มันเด่นขึ้นชัดขึ้น แต่เราไม่ได้หวังว่ามันจะต้องขาวจั๊วนะครับ สิ่งที่จะทำให้ภาพนี้ชัด ก็คือผมได้ลงสีดำไปก่อนแล้ว แล้วพอสีดำกับสีขาวมันตัดกัน มันก็จะทำให้เห็นชัดมากขึ้น ถ้าเกิดรูปนี้ผมไม่ได้ลงสีดำไปก่อน สีขาวเนี้ยก็จะไม่ค่อยเด่น โอเคครับ แล้วก็มุมนี้ลงสีขาวไปแล้ว ภาพใน YouTube ตอนนี้แสงมันอาจจะจ้านิดนึงนะ ขาวกับดำอาจจะไม่ค่อยตัดกัน ต้องรอไปดูตอนที่ผมทำเป็นคลิปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือส่วนที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็จะเห็นมีรอยของเดิม อยู่ ส่วนอันนี้ลงไปแล้ว มันก็จะชัดขึ้น เราอาจจะเน้นในส่วนที่ต้องการจะกลบของเดิมนิดหน่อย เมื่อกี้มันมีรอยตรงเนี้ย เราก็เน้นตรงนี้นิดหน่อย แต่ไม่ต้องถึงกับมาก บางทีถ้าเราเน้นมากไปมันจะทำให้เป็นแผล กล้องในไลฟ์สีมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องรอไปดูใน YouTube ถึงจะเห็นชัด แล้วก็จำไว้นะครับ เทคนิคการลงสีขาวคือเราไม่ได้คาดหวังจะต้องให้มันขาว เพียงแต่เราทำให้ภาพมันดูนวลขึ้น มีมิติมากขึ้น วันนี้เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตคลิปใหม่ทาง YouTube เราก็เลยมาไลฟ์ให้ดู มีแฟนๆทักทายกันว่าไงบ้างเอ่ย
มีเด็ก สวัสดีครับ
ตอนนี้มีคนดูทั้งหมดกี่คนแล้วครับ
เจ็ดสิบหกคน
เจ็ดสิบหก คน ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ตอนนี้ร้านใหม่กำลังเริ่มจะทำนะฮะ จะทำจะทำแต่ยังไม่ว่างไป จัดการสักที ตอนนี้เริ่มแล้ว อีก สองถึงสาม อาทิตย์ น่าจะได้ย้ายเข้าไปถ่ายในร้านใหม่แล้ว ตอนแรกๆผิวจะออกเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปพยายามย้ำเพื่อให้มันขาวนะฮะ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะขาวเอง เราต้องรู้ว่ามันติดด้วยความรู้สึกที่มันส่งถึงถึงที่มือเรา ไม่ใช่ย้ำแล้วดูด้วยตาว่ามันจะต้องขาว
มีคนบอกว่าจะสักต้องจองคิวยังไงครับ
ก็ ติดต่อจริงๆดูที่คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ มันจะมีอ่า Facebook Page แล้วก็ ไลน์ สามารถสอบถามได้ทั้งนั้นเลยครับ ที่ร้านมีช่างหลายคน เดี๋ยวเรามาดูการลงสี ที่ลูกตาของปลาแล้วกันทีนี้ หมายถึงเป็นการ cover อันนี้มันมีสีของเก่าที่อยู่ด้านล่างปลาเนี่ยนะฮะ อันนี้ผมทำ cover ไปเมื่อวานนี้ เพิ่งลงสีไป เดี๋ยวผมจะทำสีขาวใส่ตรงนี้ อันดับแรกผมจะทำเงาด้านล่าง ทำยกระดับให้มันดูมีมิติมากขึ้นก่อน
คุณถามว่าพี่เคยรับงานแพงสุดเท่าไหร่ครับ
อ่า ขอไม่ไม่บอกราคาดีกว่า เพราะว่าเวลาพูดราคาแล้วมักจะเป็นดราม่า คือไม่ใช่ทุกคนจะรับได้นะ กับเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย จะมีดราม่าประมาณว่า อ่า คน อะไรไม่รู้อ่ะ มีดราม่าหลายแบบอ่ะ แล้วก็จะเอาไปเปรียบเทียบกันอีกอะไรเงี้ย จริงๆเรื่องราคานี่สามารถเอาไปเปรียบเทียบดูถูกกันได้เยอะมากเลยนะ โอเคครับ ผมใช้สีดำทำมุมด้านล่างก็ดูมีมิติตาดูนูนขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วผมผมก็ใช้เงาเพื่อเบรกส่วนกลาง ให้มันไม่แข็งจนเกินไป
ลงสีแล้วไม่เสมอฝึกยังไงครับ
เอ่อ จริงๆอยู่ที่ความชำนาญในการใช้เครื่องนะ ถ้าเกิดเรามีความเข้าใจในการใช้สี เราก็จะรู้ถึงระดับที่มันไม่ค่อยเสมอ แต่ถ้าเราอยากให้ทำให้มันเสมอ อันนั้นเป็นความเข้าใจในการใช้เครื่อง ต้องฝึกเรื่องใช้เครื่อง ตอนนี้ลูกตามีความนูนขึ้นมาถูกยกระดับขึ้นมานิดแล้วนะครับ เป็นกลมแล้ว ทีนี้เหลือแค่ใส่สีขาวเข้าไปตรงมุมบนนี้
คนถามว่างานนี้สักกี่ชั่วโมงนะครับ
วันนี้สักไปสี่ชั่วโมงครับ เวลาทำงานทั้งหมดวันนี้น่าจะอยู่ เจ็ดแปด ชั่วโมง แต่เวลาที่สักจริงๆอยู่ประมาณสี่ชั่วโมง บางคนดูในรายการเห็นผมคิดราคาเป็นชั่วโมงรายได้เยอะ แล้วคิดว่าแบบวันหนึ่งทำเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง อันนั้นมันเป็นจินตนาการของคนคนนั้นนะนะ คนเรามันไม่สามารถทำงานได้แบบนั้น แล้วก็ไม่สามารถทำได้ทุกวัน โอเคครับ ผมก็จะใช้สีขาวทำด้านบน ขอนั่งเก้าอี้ก่อนนะ
คนดูร้อยสี่สิบห้าครับ
ขอบคุณแฟน YouTube ทุกคนที่กดเข้ามาดูนะ เคยมีคนถามผมในเพจว่า ทำไมเวลาดูฝรั่งสักเขาไม่ค่อยดึงผิว ทำไมดูเวลาคนไทยสักถึงต้องดึงผิว อันนี้น่าจะเป็นความรู้สำหรับบางคนที่อาจจะคิดหรือสงสัยอยู่ก็คือ คนเอเชียเราจะมีผิวที่เนียนละเอียดและยืดหยุ่นมากกว่า คนยุโรปครับ แล้วก็คนยุโรปผิวแข็งตึงบวกกับส่วนใหญ่เขาจะเล่นกล้ามด้วย เลยทำให้บางทีไม่จำเป็นต้องดึงผิวก็ก็สามารถสักติดได้ พูดง่ายๆคือ ผิวเขาตึง ซึ่งเกิดจากลักษณะของผิวด้วยแล้วก็ลักษณะกายภาพการออกกำลังกายด้วยหลายๆอย่างรวมกัน แต่ผิวคนเอเชียจะแข็งแรงกว่า จะเนียนนุ่มกว่า
อืม มีคนถามมาใช้สียี่ห้ออะไรครับ
อ่า Eternal Intense ครับ แล้วถ้าสีดำผมใช้ยี่ห้อ Dynamic เวลาลงสีขาวผมจะใช้เข็มแมกนัมที่ไม่ใหญ่มากนะครับ อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะ แต่ก็จะตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ผมว่าไม่เกิน สิบห้า ส่วนใหญ่ สิบเอ็ด กับ สิบสาม ประมาณนั้น ถ้าใหญ่กว่านั้นจะลงสีขาวไม่ค่อยติด แล้วก็วันนี้มาไลฟ์สด ให้ดูสั้นๆนะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปใหม่ ลงไม่ทันผมหาคลิปที่ตัดเสร็จแล้วไม่เจอ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ คนดูทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คน จริงๆผมยกมือไหว้แต่อาจจะมองไม่เห็น อ๋อก็เห็นมืออยู่นะไม่ได้ไหว้ โอเค ขอให้ช่วยกดไลค์ให้หน่อย ผมไหว้ทุกคนอยู่ในใจนะ ลูกค้าท่านนี้เป็น ชาวลาวนะครับ ถ้าอยากดูของเก่าก็ ไปดูในคลิปเก่าได้ที่เขียนว่ารอยสัก แปดแสน วงเล็บเล็กๆว่า แปดแสน วิวแล้วบอกด้วย ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง แปดแสน วิวนะ ก็เลยยังไม่มีใครบอก น่าจะประมาณแสนกว่าวิวถึง สองแสน ช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ สามสิบสี่ ไลค์ ในไลฟ์สดภาพมันจะสีไม่ชัดนะ จริงๆแล้วสีมันเข้มกว่านี้เยอะเลย เดี๋ยวจะลองเอาหลอดไฟหลบให้ดู ไม่รู้จะชัดไหม โอเคก็ยังไม่ชัด <laughs> อันนี้ผมถอดถุงมือแล้วนะ เดี๋ยวจะจับกล้องถ่ายให้ดู อันนี้ตรงหน้านะครับ ครั้งก่อนที่ที่ดูแล้วสงสัยว่าภาพนี้ดูไม่ค่อยชัดเลย โอเค ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน